แต่ท่าทางเองดูกลัวๆนะ เองกลัวอะไร
อิ่ม เองอย่าว่าข้าเลยนะ
อืม เองกลัวอะไร
ข้ากลัวว่าถ้าข้าเผลอหลับ คุณหลวงจะเข้ามา
ข้าเข้าใจความรู้สึกเองนะ แต่ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะไม่ให้ท่านทำอะไรเองดอกจวน
อิ่ม เองรับปากกับข้า อย่าให้คุณหลวงมาทำอะไรข้านะอิ่มข้ากลัว
อืม ข้าสัญญา ข้าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว